หยังวะ
อืม
ไก่ขาวเนาะเอาเป็นดำสิเนาะ
ดีไก่ผีเถี่ย
ไก่ปีศาจ
เอาเดี๋ยวท้ายเลยตัดต่ออีกแล้ว
ว่าแต่ วันนั้นที่บอยต้นยอดทิมบ่
<laughs> ปาทีมมันต้องกินเนาะ
เอา
ไอ้ตัวนั้น
โอ้ มึงกิน
ไอ้ตัวนี้มันกินเนาะปาทีม
เราบ่เคยเห็นเนาะเออบ่เคยเห็นเนาะเออ
เออ โอเค
อิหยังวะซ้ำซ้ำไก่
อืมแต่ยังสิมาสัมครับเสียมันดูเดือดเบิดอืม
ก็มีบ่คือแต่นอกจากว่าคือจังคือจังเล็บเล็บขบเมาเล็บเน่าเนาะเออเดี๋ยวมาตอกตะปูตีเนี่ย
ไก่ถือกอง
<laughs>
เป็นห่วงน้องนุ่งเงี้ยนาว่าซั่นเนาะ
แม่นกูเอาถิ่มเลย
ไก่โตขาวๆว่าซั่น
คนขาวเยอะไก่ยังไก่บ่ายคนขาวเยอะ
เออ แม่นลงมาเอา แหล่ปื้อแหล่ปื้อมานี่ก็เสยเออเว้าอยู่บ่เข้าใจว่าโอ้ถิ่มแล้วก็เนาะ เอ้าบ่เข้าใจเนาะว่าเออ อิหยังวะมันนึกว่าแต่มันซ้ำในขาเนาะเออดึงไป
สับตัว
ซ้ำประตู อ่า บอกว่าถิ่มเลย
ปากที่มันต้องกิน
เอ้า ก็อยู่
ไอ้เติ้นน่ะนี่
ถือว่าไม่ใหญ่เออ ถือ
เป็นเป็นห่วงน้องนุ่งแง่ง
ก็เคย เอาเคยได้กินแต่เราบ่เคยเฮ็ด
ปากที่เลย เอากิน
อีหลี
ไก่บายเคี้ยวมันตัว
เอา มันแม่นบ่ล่ะ ไก่ปีศาจ
ตัวตีมันไหนวะเนี่ยตัวตีมันไหนไอ้ต้น
อ่ะ
ไอ้ต้นที่ว่าไอ้ต้นถามหวยเด้อตัวตีมันไหน
อันมันมันก็คือไอ้เล็บ
ตัวตีที่หัวมันวะ
เออเล็บขบเนาะเออ
เออ ที่ว่าไอ้ต้นถามเลยนั่น
ไอ้เล็บที่มันซ้ำเนาะเออ
ไอ้ต้นถามเลยว่า
แม่นมันแม่น
หน่วยตีมันไหน
มันแม่นบ่
ตีที่หัวมันวะ
บ่
อืม
อย่าต้องไม่ก็จำเบิดยังไงน้อย
กูว่า เอาอีกแล้วกูว่า
เอาก็ไปสับประตูเนาะ
มันลามมันลามเคยเห็นอันนั้นบ่
ก็ตอนนั้น
ในหนังนั่น
นี่บ่ต้อยว่าเออ
ไอ้ต้นในหนัง
ผี ผีผีกองกอยเขาว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหยังเขาอยู่ไก่ดำเขาว่าไก่ไก่ถือของเขาว่า
ไอ้ต้นเคยเห็นอันนั้นบ่
มันแม่นไก่ดำ
ไก่ไก่วางยามาเขาเป็นห่วงน้องนุ่งเงี้ยนาว่า
เคยได้กิน
เออ
ซั่นเนาะ
หมอยามัน
แม่นกูโยนทิ้งเลย
มันต้อง
อีหลี เออต้องกิน <laughs> บอกเลย
ไก่ปีศาจ
โอ้โห มันอย่างไรอย่าง
บ้าไอ้ต้นว่ายามามันตกใต้ไปตะพูนแล้วเห็นมันติดจูคูอยู่
อันนี้เขาโม
นี่ผิว
กลัวมัน สีมันแปลก
เอาอีกแล้วผีกองกอย
เออ
ไปทำให้เรางงแล้วสับสนแล้ว
บอบอบอครับตอนนั้น
บ่เคยเห็นไงบ่เคยเห็นไง
เออ ไก่ตัวนี้
พม่าพม่าเขาไปต่อยบางคนเออมันก็เป็นตัวขาวๆเนาะ
ไผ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  ไผหูจักอันไก่ดำเนี่ย ไอ้ต้นเราโมโหแล้วว่าเรานึกว่าไก่ถือของไก่โดนวางยามาแล้วว่า
เออ
แม่น
ห้ามกินแล้วว่าอย่ากินเด้อ
ปากที่
เหมือนว่าไป
ใครมาตีไว้
ซื้อ ไปซื้อไก่ หัวเนาะ
ผีผีกองกอยหล่อตัวอีกแล้ว
กูถึกตัว
ทีมงานเออทีมทีมงานผีผีกองกอยมันเอาไปเดิน
กูถึกตัวมาตั้งแต่เช้าฮอดค่ำ ปั่นประสาท
กลัวมากกับทีมงานนี่ <laughs> ปวดหัว
จัก จักสิรับมุก ก็มันบ่รู้
อืม ทีมงานผีกองกอยมึงเด้อไก่สี
นี่มามา
อย่าง
ขาวมาเป็นสีดำ
เออ
เจอตัวนี้นี่แฮงโหกูตกใจเลย
ว่าเจ้าถึงตัวเลยเหรอ แต่ว่าเนื้อเนื้อแน่นดีเลยไอ้ตุ้ม
เดี๋ยวคอยไปซิมดีกว่าเนาะ
อืม
ว่ามันสิแซ่บบ่เนาะ
นี่รสชาติเป็นยังไงไอ้ต้น
สวัสดีครับ
แม่นเขาเบิ่ง
ผมนัททะเลเหลืองครับ
พีนัททะเลเหลือง
สวัสดีครับผมนัททะเลเหลืองครับ
เออ โตมาสาพวกเขาบิวลงมันเจ็บ
หวายบ่ตกใจเลยบ่ต้องเบียวอารมณ์หรอก
โตหูดอกพูดไก่หอเต้นเนาะเออไก่ในขอยังเต้นเนาะเขาขายเขาอันนั้นใน YouTube